สวัสดีครับผมโอ
เห็นอันนั่น้เปล่าป้าที่บ้าน
ฮะ
เห็นลาบปลาดุกเปล่า
อยู่ตรงไหนอะ
แม่อย่าว่าด้วยย่าเอาไว้แล้วก็ลืมแล้วลุงไม่ได้กิน
อืมป้าไทยบ้านป้าสานะครับยายฮันนี่นะครับผม
อยู่ตรงโต๊ะนั่นแหละ
พี่ราวันนะครับสวัสดีครับ
แกก็อยู่ไว้ข้างหม้อข้าวนั่นแหละ
โอ้สาวสวยจากพิษณุโลกนะครับ
ผักสะเดาด้วย
เออไม่เอาออกมาอยู่เห็นจะได้
ฝนตกวะป้า
บอตกหนาว
บ่
อืมนี่แหละอากาศแบบนี้แหละอืม
ครึมครึมไหม อาจครึมครึมมันฝนจะตก
อากาศหนาว โอ้โหวันนี้สีแดงกันทั้งโคกน้องนาเลยนะ
โอ้
นึกไม่ได้เป็นเสื้อนี้
ซินเจียยู่อี ซินนี้หัวใจเฮ้ยเสื้อสวยป่ะ
ไม่แดงแต่เรานี่ว่า
เสื้อสวยป่ะ
อะไรอะไรสะพายอะไรไม่รู้
เอาดิ
ให้ดูเสื้อนี่
มันบังเออ
ดูอะไรล่ะมันปิดไว้อยู่นะ
ศิษย์เก่าสรศรีอ๋อ
โอ้ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดสนใจก็สั่งซื้อได้นะคะ
เท่าไหร่อ่ะ
ตัวละสองร้อยมั้งน่าจะตัวละสองร้อยสวยนะ
เออสวยดีป่ะ
สวย
น่าใส่ตีกอล์ฟป่ะ
ของเนี่ยก็ช่วยช่วยฮะ
ใส่โชว์ก่อนเพื่อน
น่าใส่ตีกอล์ฟ
มันสบายเอาจริงก็สองร้อยก็ช่วยไงช่วยที่
เออ
ยาพป่านี่แหละทุนการศึกษาเด็กนะ
อืม
นั่นแหละ
เราเราซื้อเรา
อ๋องานใน
ช่วยเด็ก
พี่เปียวไปกินข้าว
วันที่สิบสามนี่ป่ะ งานเนี่ย
สาม
นั่นแหละน่าช่วยเขานะ
อืม
ใส่สวยนะป้า
นี่เดี๋ยวเรามีของมาฝากสวนะครับผม
อยู่ถึงไหมเอาไม่ใช่หมายถึงอยู่ถึงไหมอยู่ถึงจะไปช่วยเขาซื้อ
เพราะว่า
โอ้โหครึ้มนะครับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน ป้าข้าวโพดป้ายิ่งข้าวโพด อะไรบ้าน
ข้าวโพดเหลืองอะไร
สีเหลืองหอมหวาน
ครับ นึ่งไม้นะแมนแซ่บ
หวานๆเลย
ร้อนเลย
แกะดูแกะชิมหน่อยแกะชิมหน่อย
อันไหนฝักน้อยกว่าเขาไม่เอาฝักใหญ่
โอ้ของมากไอ้ยาชีได้เลย
แมนหมดแล้วเออย่าจิมาก
อืม
เออเดี๋ยวไปฝากมีอีกสองถุงอยู่เดี๋ยวเขาไปคั่ว
เออเขาอยู่ครัวไปเลย
อ่านี่นะไหนเปิดดูดิ
สักหน่อย หักครึ่งก็ได้ไม่แบ่ง
กิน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 
งั้นยกฝักเลยนะ
เลือกไปเลย
ยกฝักเลยนะ
เอาเลยเอาเลย
ขอบคุณนะคะ
ครับผม ลองท้องลองท้อง
นี่
โอ้เหลืองหุยเลยว่ะ
เออกำลังจะได้เหลืองไว้เนาะ
อื ม
อย่างงี้ก็นิ่ม
ข้าวเหนียวด้วยเนาะ
กินไม่หมดหรอก
มามา
หวานมาหวานมาซิมึงเลย
ต้อง
ลุงเขารู้ไหมนะว่ามีจับประตูอยู่สองอันนะ
หืม
สองอัน
โอ้หวานเจี๊ยบนะครับผมหวานเจี๊ยบ
อร่อยมาก
ตอนแรกแสดงว่าเขาต้มสีเขียวสีเหลืองไว้ไว้ตรงโน้นไง สีเหลืองไว้ตรงนี้
ไหนนะไอ้เนี่ย ข้าวโพดข้าวโพด ของฝาก
ป้าแกรู้ไหมเนี่ยว่า
จากอุดร
อร่อยอร่อยไปบอกไปบอกดิ
อร่อยอร่อย
ใครกินข้าวอยู่
เหรอ นะสักหน่อยนี่กินข้าวกับมะขามโอ้ย
ขามหวานบ่
มะขามหวานเปล่าน้ำ
<laughs>
ได้มากฮะ
จ้าน่ะ จ้าน่ะก็เอาหมักสลีไปกินกับข้าวอีกละ
เอากินดิ
น่ะ
อ๋อกินได้บ่
ว่าละตัวเออ กินกินข้าวกับมักสลี่เคยอยู่แซ่บได้
อื ม
ข้อยเคยเห็นเข้าเจ้ากินก็ข่อยละว่า
กินข่อยก็กินข่อยก็กินข้าวกับมักสลี่กับข้าวมะขามอัน
อืม
หวาน
อืม
แต่ว่าพ่อน่ะกินกับแตงโม
อืม
ข่อยน่ะกินเป็นแต่กับมักแตงโมข่อยนะ
กินกับแตงโมกับอัน กับมักแตงไทยซื้อเมื่อนี่ต้องเมื่อนี่ต้องหาแตงไทยมาฝากพ่อ
อืม โอ้
อืมพ่อนี่เรากินแน่นั่นเราก็เลี้ยว นะกับแตงโมนะแตงโมเขาก็
แม่สวัสดีครับ
ว่ากิน
โอ้
แตงโมนะแม่นอยู่
โอ้
แต่นี่กินก็อันนี้ข้าวเหนียวนี่แซ่บเลย
สาวจีนสาวจีน
ข้าวฮ้อนๆนะ
โอ้ จุจี
ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะฮะอันนี้วันตรุษจีนนะครับผม
อะไร
เอาไหมคนละครึ่ง
เอาไหมไหมแม่
สวยจังเลย
เอาคนละครึ่ง เลือกเอา
โอ้สุดงามเลยวะ
โอ้ยค่อยเอาตัวใหญ่
ซื้อวันไหนเนี่ย
ไปไปเอาเงินไป
คะ
ซื้อวันไหน
ไม่ได้ซื้อค่ะ
ฉันเงินฉันเป็นคนไม่อยาก
เอาเงินจ่าย
จัดบ้านอยู่ดีๆ
เปรี้ยวบ่ได้อยู่ได้ เปรี้ยวอยู่ครัวบุญได้
จัด จัดบ้านอยู่ดีๆก็ เห็นค่ะก็เลยลอง
อ๋อ
มันอยู่แตะโดนแล้วไป
ใส่ดูเมื่อวานนี้
จัดบ้าน
ทำไมมันตัวพอดีเลยอ่ะ
โอ้โห
ไม่รู้เหมือนกันค่ะน่าจะเป็น
สรุปแล้วได้แต่ปีที่แล้ว
อ๋อไม่ได้ใส่
ไม่ได้ใส่พอมาปีนี้พอดีเป๊ะเลย
พอนี้โตทัน
เออเอากดไลค์นะกดไลค์นะ
เจ้าเรียกค่อยหน่อยเด้อ
เอาครับ
ไป มามันเจอกันไกลกันไกลมา
เดี๋ยว สวัสดีครับ
จะบังเอิญด้วยนะเปรี้ยวก็ไปเมื่อกี้นี้
โอ้นี่นะครับ เทรนตรุษจีนนะวันนี้มาแรงนะครับก็ เป็นบรรยากาศที่ทุ่งนานะ เหมือนฝนจะตกเลยนะครับลมดูลมดูลม ลมแรงมาก เอฟ ซี เออ บ่มีแดดเลยครับผมยี่รถมากนี่พ่อแดดเลย ครึ้มมากนะฮะ บรรยากาศสดๆเรียวๆนะครับที่วังปู่ ปาริจิตนะครับนี่ เดี๋ยวเราเดินดูบรรยากาศนะ สวยงามนะครับ โอ้ ดอกไม้เริ่มติดละ อากาศดีมากนะครับนี่องค์ปู่เอาว่าไปดูด้านหน้านะไปดูด้านหน้า สวยๆฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย นี่กราบปู่นะ กราบไหว้ขอพรองค์ปู่ได้นะครับผม สวยงามมากครับ ปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ ปาริจิตนาคราชที่ จำปาดงนะครับจำปาดง อากาศดีมากครับ อากาศดีมาก น้องพี่หนึ่งโครงการพี่หนึ่งนะครับเนี่ย ปลูกต้นไม้เนาะ เพื่อเป็นร่มเงานะ ก็เห็นตั้งแต่ทำตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วนะครับผม อัปเดตล่าสุดนะครับ ก็เดี๋ยว เข้าไปหาทีมงานนะครับที่ครัวเนาะเห็นว่าทานข้าวอยู่นะครับ เดี๋ยวเราบุกไปเซอร์ไพรส์นะ ไปเซอร์ไพรส์ทีมงานที่ครัวครัวกลางนะครับผม บรรยากาศสดๆเรียวๆนะครับ อากาศดีมากนะครับ วันนี้ลมหนาวนะลมหนาวก็ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วย เอฟ ซี ทุกท่าน เดี๋ยวจะไม่สบายนะครับ ใส่เสื้อหนาๆนะครับ ถ้าใครมีอาการก็ทานยากันไว้นะครับ ยาพารายา ทิฟฟี่นะครับ กันเป็นหวัด เมื่อกี้ก็ได้ บักสาลีนะครับ บักสาลีหรือว่าข้าวโพดนะครับ มาฝากทีมงานนะครับ ที่โดมนะครับ ทีมงานสวที่โดมแล้วก็เดี๋ยวไปฝาก ช่างใหญ่ ก็ย่าชิ ของชอบย่าชิเลยนะครับ ของชอบย่าชิ ช่างใหญ่ย่าชิป้าแตนนะอยู่ในครัวกลางนะครับก็อัปเดตนะครับ อัปเดตเท่านี้นะ เดี๋ยวมีอะไรคืบหน้าแล้วมาเจอกันแน่นอน ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ MU NINE นะครับผม MU NINE